เยอร์เกน คล็อปป์เผย โมซาลาห์คร่ำเครียดและกดดันกับฟอร์มการเล่นของตัวเองในซีซั่นนี้อย่างหนัก โดยในซีซั่นนี้บังโมทำได้เพียง 7 ประตูจาก 19 เกมใน premierleague และยิงไปในซีซั่นที่แล้วเพียง 23 ประตูเท่านั้น ซึ่ง 3 เกมหลังสุดซาลาห์ต้องเล่นกับ 3 ประสานแนวหน้าที่สลับกันลงเล่นไม่ซ้ำกันในแต่ละเกม และแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่ยากกับความไม่คุ้นชิน ซาลาห์ต้องจดจำ detail ด้านรูปแบบการเล่นของทีมที่แตกต่างกันออกไปจากที่เคยเป็น ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่เหมือนกับยุคทองของ 3 ประสานซาลาห์มาเน่และฟิมิโนอีกต่อไปแล้ว โดยเยอร์เกน คล็อปป์เผยต่อว่าตอนนี้พวกเราจดจ่ออยู่กับปัจจุบันและโฟกัสกับความเป็นจริงที่กำลังเผชิญอยู่ พวกเราชัดเจนในแนวทางการเล่นเหมือนเช่นเคย และนักเตะของเราก็ต้องรู้ซึ้งถึงแนวทางการเล่นเป็นอย่างดีเช่นกัน ต้องรู้ซึ้งถึงแท็กติกการเล่นที่เป็น pattern ของลิเวอร์พูล โดยที่หลับตาเล่นก็ต้องนึกภาพออกว่าต้องจ่ายบอลให้ใคร หรือเพื่อนร่วมทีมยืนตำแหน่งอยู่ในจุดไหน ซึ่งในตอนนี้ทีมเรามีโคดี้กักโปเป็นกำลังสำคัญ และตัวของกักโปนั้นสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งปีกริมเส้นและปีกกึ่งศูนย์หน้า และยิ่งได้ลงสนามคู่กับดาวินนูนเยส นั่นยิ่งทำให้ตัวของนูนเยสเองสามารถเป็นอิสระในด้านการ movement เพื่อหา gap พื้นที่ว่างได้สะดวกยิ่งขึ้น เนื่องจากกักโปสามารถช่วยวิ่งสกรีนและดึงตัวประกบได้ ข่าวดีคือเราได้เขามาร่วมทีม แต่ปัญหาในตอนนี้ก็คือทีมเรายังไม่สามารถปรับจูนคอสไตล์การเล่นให้กลมกลืนลื่นไหลเหมือนที่ผ่านมาได้ แต่ผมเชื่อนะว่าวันหนึ่งเนี่ยพวกเราจะทำมันได้สำเร็จ และข่าวดีอีกอย่างคือเรื่องอาการบาดเจ็บของบ๊อบบี้ฟิมิโนและดิโอโกโชตาใกล้จะหายดีกันแล้ว แม้เมื่อก่อนทีมเราจะถล่มประตูยิงได้มากกว่านี้ แต่ตอนนี้เราก็เข้าใจสถานการณ์ของทีมเป็นอย่างดี โดยปกติแล้วแนวทางการสร้างทีมของผมจะต้องสร้างจากรากฐานทีมที่แข็งแกร่งกันซะก่อน และค่อยพัฒนาต่อยอดไปสู่ความ advance ซึ่งในตอนนี้เองพวกเรากำลังอยู่ในขั้นตอนกระบวนการการสร้างทีม ซึ่งเป็นวัฏจักรของฟุตบอลอยู่แล้ว และปัจจัยของเวลาจะเป็นตัวพิสูจน์พวกเราเอง แม้สถานการณ์อะไรต่างๆในตอนนี้จะไม่แน่ไม่นอนสำหรับพวกเรา แต่ผมคิดว่าพื้นฐานของการสร้างทีมที่มั่นคง แข็งแรง จะพาทีมไปสู่จุดที่ดีอย่างที่ควรจะเป็นได้ เยอร์เกน คล็อปป์ทิ้งท้าย pressconference ก่อนเกมพบไบรตัน คิดว่าลิเวอร์พูลจะจบ top four ได้หรือเปล่า จะคว้าถ้วยอะไรติดไม้ติดมือก่อนปิดซีซั่น และนักเตะเองจะเคาะฟอร์มจูนกันติดได้หรือเปล่า คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกด sub กดไลค์ช่วยเป็นกำลังใจให้กับบอลบอยหน่อยนะครับ